สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์ข่าวดังรายการเมาส์ข่าวก่อนเขาก่อนใครวันนี้เราจะมีเรื่องดาราในวงการบันเทิงคนไหนมาให้เราเผือกกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ คุณก้องห้วยไร่บริจาคเงิน 1 ล้านบาทค่ะ เพื่อตั้งโรงทานชายแดนอีสานใต้หลังเกิดเหตุปะทะไทยกัมพูชาค่ะ จากกรณีเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนกัมพูชานะคะเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ รวมถึงมีทหารและชาวบ้านนะคะได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากค่ะ ในจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์เป็นเหตุให้โรงพยาบาลในพื้นที่ รวมถึงศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ประกาศเชิญชวนให้ประชาชนร่วมบริจาคโลหิตค่ะ เพื่อเตรียมตัวพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ล่าสุดนะคะนักร้องลูกทุ่งอย่างคุณก้องห้วยไร่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาช่วยเหลือในช่วงเวลานี้ค่ะ โดยได้เปิดเผยว่าได้บริจาคเงิน 1 ล้านบาท เพื่อทำโรงทานไว้ช่วยเหลือผู้อพยพชายแดนอีสาน โดยโพสต์ข้อความ Facebook ระบุว่าห้วยไร่อีลินนาเฟสติวัลมอบเงิน 1 ล้านบาททำโรงทานช่วยเหลือผู้อพยพชายแดนอีสานใต้ เงินของพวกท่านช่วยเหลือคนของพวกเราก่อนแนบสลิปเอาไว้ด้วยค่ะ ซึ่งคุณก้องห้วยไร่นะคะ ก็ออกมาขับเคลื่อนทางสังคมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรนะคะ คุณก้องห้วยไร่เนี่ยก็จะเป็นนักร้องลูกทุ่ง หรือว่าจะเป็นศิลปินลำดับแรกเสมอค่ะ ที่ออกมาช่วยเหลือสังคมค่ะ ซึ่งยังไงนะคะ ทางมาดามเม้าท์ก็ต้องขอส่งกำลังใจนะคะ ให้ชาวพี่น้องที่อยู่ทางอีสานใต้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษสุรินทร์และอีกจังหวัดอื่นๆค่ะ ขอให้ผู้ประสบภัยนะคะ แล้วก็ผู้บาดเจ็บนะคะ ฟื้นตัวอย่างเร็ววันค่ะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันเลยนะคะ บอกเลยว่าคู่จิ้นแห่งปีจริงๆค่ะสำหรับหลิง-ออมนะคะ ขอน้อมรับทุกคำติชมนะคะ หลังโดนตั้งกระทู้ว่าไม่สวยเป็นนางเอกได้หรอ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นหญิงนะคะ ที่มีแฟนหนาแน่นเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับสองสาวหลิงหลิงคองและออมนะคะ บอกได้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยได้ไปร่วมงานแล้วก็ออกอีเวนท์ที่ไหนเนี่ยก็มักจะมีแฟนๆตามให้กำลังใจเต็มพื้นที่อย่างหนาแน่นค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะทั้งคู่ได้มีการจัดแฟนมิทติ้งค่ะ บอกเลยว่าฟินมากๆค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีประเด็นหลากหลายนะคะ ต่างเข้าไปถกเถียงกันเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับประเด็นที่ชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะ ได้มีการเข้าไปตั้งกระทู้ในพันทิปว่า น้องออมนี่สวยพอที่จะเป็นนางเอกแล้วจริงๆหรอ ซึ่งก็มีแฟนคลับนะคะ ของทั้งคู่ต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นและปกป้องศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเป็นจำนวนมากค่ะ ล่าสุดนะคะ ทั้งสองสาวนะคะหลิง-ออมก็ได้ออกมาตอบถึงประเด็นที่มีคนตั้งกระทู้ถามถึง จะตอบยังไงนั้นไปฟังคลิปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
อ่ะล่าสุดเราถูกตั้งกระทู้ถามถึงบทบาทการแสดงการเป็นนางเอก
เรียกเลยจะได้
ใช่ว่าแบบตั้งคำถามว่านี่สวยพอที่จะเป็นนางเอกแล้วหรอ
เฮ้ยเขาถามตายไหมปะเนี่ย
มาก
คือฉันเห็นผ่านๆแต่ว่าฉันยังไม่ได้ตั้งใจอะ
แล้วรับแรงมาก เห็นไหมลูกเห็นแล้ว
เห็ นผ่านๆแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือออมมองว่ามันก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่เขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์อะนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอค่ะ แบบเต็มที่กับทุกโอกาสที่เราได้รับมาอะไรอย่างงี้เนาะใช่
อืม อืม
ยอมหน่อยไหม
แล้วแต่คน
หน่อยไหมหน่อยไหม
ไม่นอยนะคะ
นี่
กำหมัดไหม
เออ
เห็นแล้วกำหมัดเลยไหม
ไม่กำหมัดเลยไม่กำหมัดเลยก็แบบสามารถวิจารณ์ได้ค่ะใช
ที่จ่ริงคำถามแบบนี้เราก็เจอมาตั้งแต่แรกๆ
จริงปะเนี่ย แสดงว่าพี่เห็นส่งมาให้หนูอ่านวะ
ไม่
<laughs>
<laughs> ยังไม่เห็นเลยยังไม่เคยเห็นแต่ว่าคือเหมือนกับ
อืม
เออก็น่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาแหละที่เขาจะวิจารณ์ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็แสดงที่เราเห็นก็แสดงว่าเราเลื่อน feed ดู feedback อยู่ตลอดใช่ไหมออม
แอบเล่น IG อยู่ตลอดเวลา
เออแสดงว่าทุกอย่างที่แฟนๆส่งหาเราก็เห็นหมด
เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่ว่าถ้าอันไหนที่เราเห็นเราก็มักจะ ก็ทำให้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่แฟนคลับเราก็น่ารักเข้าไปปกป้อง
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้จริงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะก็จะตั้งใจทำงานค่ะ
อ่าฮะ เออสวยคนละแบบสวยคนละแบบ
อืม ใช่ต่างคน
อืม
ตีเลย
ทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองนะคะ
เออ
ส่วนตัวเราว่าเหมาะสมไหม
ก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งสองสาวนะคะ ก็ได้ออกมาเปิดใจนะคะ ถึงคนที่ออกมาตั้งกระทู้นะคะ หรือว่าจะเป็นดราม่าอื่นๆนะคะ บอกเลยว่าทั้งสองคนแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นศิลปิน แล้วก็คู่จิ้นแห่งปีจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวอาทิตย์นี้นะคะสำหรับคนในวงการบันเทิงต้องบอกได้เลยว่าโอ้โห แน่นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับรายการเมาส์ข่าวดังได้นะคะ เราจะมาพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงค่ะ บอกเลยว่าเผือกร้อนๆรอเสิร์ฟคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ หรือว่าถ้าไม่อยากพลาดนะคะ ตามแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่า X นะคะ ก็สามารถ search คำว่ามาดามเม้าท์ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ มาดามต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ แต่อย่าบูลลี่กันค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ